กล้องเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องของการถ่ายภาพครับ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้รับโอกาสที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพ เพื่อนำไปใช้เป็นงานอดิเรกในชีวิตประจำวันของเรา รวมไปถึงอาจจะพัฒนาถึงขั้นประกอบอาชีพเลยทีเดียวครับเอาละครับ ตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
ภาพที่คุณถ่ายมาบางครั้งอาจจะเบลอเหมือนคนที่เพิ่งตื่นนอน จะมองอะไรให้ชัดต้องขยี้ตาให้เข้าที่ซะก่อน การถ่ายภาพก็เหมือนกัน ถ้าก่อนกดชัตเตอร์ไม่ได้มีการปรับโฟกัส หรือความคมชัดให้ถูกต้องก่อนแล้ว บางทีภาพของคุณอาจจะเบลอไปตลอดก็ได้ ถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไปชมกันครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการโฟกัสกันครับโฟกัสจะเป็นยังไงนะครับเราจะมาพูดคุยกับวิทยากรของเราประจำวันนี้ครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางการถ่ายภาพนะครับและเทคโนโลยีทางการพิมพ์นะครับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์อภิวัฒน์นุตเวชครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับคำนี้เราจะได้ยินกันเยอะมากเรื่องของการโฟกัสนะครับ
ครับ
โฟกัสเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรให้อาจารย์ให้คำนิยามให้ความหมายหน่อยกัน
ครับก็คือลักษณะของการโฟกัสเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเราจะต้องพยายามทำภาพที่เลนส์เนี่ยนะครับเห็นแล้วก็รวมแสงไปที่ตัวรับภาพเนี่ยให้ชัดให้ได้
ครับ อือฮึ ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือนิยามสั้นๆของคำว่าโฟกัสดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยพยายามที่จะโฟกัส ตัวเลนส์เนี่ยไปยังภาพหรือจุดที่เราสนใจ
ก็คือเพื่อให้ภาพจุดสนใจที่เราคมชัดขึ้น
เพื่อให้ภาพ อ่าเพื่อให้จุดสนใจของเราเนี่ยเกิดความชัดขึ้นมา เพราะว่าถ้าเลนส์ที่ไม่ได้โฟกัสเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยก็จะเบลอนะครับใช้การอะไรไม่ได้นะเพราะฉะนั้นระบบโฟกัสเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นระบบที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าระบบอื่นๆในกล้องเลย
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับเพราะถ้าไม่โฟกัสก็ไม่ได้ภาพว่างั้นเถอะ
อืมเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่โฟกัสไปนี่บางทีภาพเราออกมาเบลอๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับภาพเบลอมันก็มีคุณภาพต่ำใช่ไหมครับก็ไม่ไม่ตรงความต้องการของเรานั่นเองครับ
ครับ ครับผม ทีนี้ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยอาจารย์มันมีรายละเอียดในเรื่องของการที่เราต้องศึกษาเนี่ยในเรื่องไหนบ้างครับ
ครับอันนี้ก็เล่านิดนึงกันแล้วกันเพราะเรื่องโฟกัสเนี่ยอย่างนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับการถ่ายภาพเลย
ครับ อือฮึ
นะครับก็คือตั้งแต่ในยุคที่เราใช้กล้องที่เป็นกล้อง manual อยู่เนี่ย
ครับ
นะครับกล้อง manual เนี่ยจะไม่มีระบบ auto focus เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคกล้องประเภทนี้เนี่ยผู้ใช้เนี่ยจะต้อง หมุนวงแหวนโฟกัสเองเพื่อโฟกัสภาพให้ปรากฏชัดทีนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าภาพปรากฏชัดได้ยังไงเนี่ยนะครับสำหรับในยุคกล้อง
อือฮึ ครับ
manual เนี่ยก็จะต้องมองผ่านช่องมองภาพเพื่อมองว่าภาพที่ปรากฏบนกระจกฝ้าโฟกัสซึ่งอยู่ภายในกล้องนี้เนี่ยมันชัดแล้วหรือยังอันนี้เป็นระบบ
อือฮึ
manual
ครับ
ซึ่งใช้กันมานานมากแล้ว
ครับผม
นะครับนะครับระบบ manual นี้แต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปกล้องมันเริ่มที่จะมีพัฒนาการมากขึ้นมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรมากขึ้นเนี่ยกล้องสมัยใหม่เนี่ยก็เลยอย่างเช่นกล้อง
ครับ ครับผม
compact ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในเพื่อจะช่วยในการโฟกัสให้อัตโนมัติเราก็เลยเรียกว่าเป็นระบบ
Compact
auto focus
อ๋อครับผม
นั้นระบบโฟกัสเนี่ยก็อาจจะจำแนกได้แค่สองแบบง่ายๆเลยก็คือ
ครับ
ระบบ manual focus กับระบบ auto focus
เท่า เท่านั้นเองสองประเภท
ครับเท่านั้นเองสองประเภทเท่านั้นเองหลัก
หลักๆ ก็คือถ้าเป็น Manual นี่คือเราต้องปรับเอง
ๆปรับเองเลยครับ
ปรับเองตามชื่อนะครับ แต่ถ้าเป็น auto กล้องปรับให้
ต้องปรับให้ครับ
ครับผม ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ เอ่อ ในเรื่องของจอภาพ ในเรื่องของการปรับแบบ Manual ก่อน
ครับ
ดีกว่านะครับเรื่องของโฟกัส
ครับ ครับ
เราปรับยังไงแล้วมีลักษณะยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อสำหรับเอ่อกล้อง manual เนี่ยนะครับที่กล้อง
ครับ
manual แบบใช้ฟิล์มเนี่ยครับหลายท่านตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่รู้จักหรือไม่คุ้นเลยแต่ว่ากล้องประเภทนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ามีมานานแล้วนะครับมีมีการใช้งานมาเป็นแบบร้อยปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบช่วยโฟกัสเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมามากแล้วนะครับสำหรับจอภาพที่อยู่ภายในซึ่งเผอิญว่ามันมีขนาดเล็กมากเราก็คงไม่สามารถจะเข้าไปดูได้นะจอภาพเนี่ยก็ให้นึกตามที่บอกไปก็แล้วกันก็คือว่าจอภาพเนี่ยถ้าเป็นจอแบบพื้นฐานง่ายๆก็เป็นกระจกฝ้าธรรมดา
ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับเวลาเราโฟกัสภาพเนี่ยภาพก็จะมาปรากฏบนกระจกฝ้า
ครับ
ชัดก็ชัดเบลอก็เบลอทีนี้เนี่ยจะชัดหรือเบลอเนี่ยขึ้นกับสายตาของนักถ่ายภาพ
ครับผม อะฮะ อือฮึ
ผู้นั้นนั่นเองเขาถึงเรียกว่าเป็น
ครับ
manual
อ๋อครับผม
ก็คือ นักถ่ายภาพเป็นคนตัดสินใจเองเลยว่าภาพนี้เนี่ยชัดหรือไม่นะครับในยุคแรกๆเป็นอย่างนั้นขึ้นกับเราเลย
ขึ้นกับเราด้วย ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคต้นๆเนี่ยการถ่ายภาพให้ได้ชัดเนี่ยอาจจะเรียกว่าต้องใช้เวลาพอสมควร
ครับ อา
นะไม่ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บแล้วก็ได้รูปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการพัฒนาช่วยในการให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการอย่างเช่นว่ามีการเพิ่มการช่วยเข้าไปอย่างเช่นเขาเรียกว่า split image
ครับ
คือจะเป็นภาพที่สามารถจะมองว่าชัดหรือไม่ชัดเนี่ยโดยการที่ภาพเนี่ยแยกออกจากกันได้
อือฮึ
ภาพเส้นในภาพนี่จะขาดจากกันถ้ามันยังไม่ชัด
อ๋อครับ
พอมันชัดแล้วเนี่ยเส้นในภาพก็จะกลืนเข้ามาหากันนะฮะอันนี้ก็เป็นระบบช่วยอันหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นเป็นชิ้นปริซึมอันหนึ่งติดอยู่บนกระจกโฟกัสเลย
อืม
นะครับหรือจะอีกอันหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินกันก็คือไมโครปริซึม
ครับ
นะครับปริซึมขนาดเล็กๆเนี่ยก็ติดอยู่บนกระจกฝ้านี่แหละภาพที่ปรากฏเนี่ยนะครับจะ
อือฮึ
ไม่ชัดถ้า ตัวภาพเนี่ยแตกออกมาเป็นเหมือนเหมือนมองหาปริซึมภาพจะแตกเป็นพิกเซลเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าภาพเนี่ยกลืนเข้ามาเป็นภาพเดียวกันก็แสดงว่าโฟกัสชัด
ครับ
พวกนี้เนี่ยจะเป็นระบบช่วยเหลือ
อือฮึ
ระบบช่วยเหลือการโฟกัส
ครับ
แบบ manual ทั้งสิ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่ากล้อง
อือฮึ
manual นี่มีมานานกว่ากล้อง auto
ออโต้ใช่ไหมครับ
auto เพิ่งมีมาเมื่อมีไม่กี่ปีมานี้เอง
เพราะฉะนั้น
นะครับ
คือช่างภาพนี่จริงๆแล้วก็ควรที่จะรู้ในเรื่องพวกนี้ไว้ด้วย
ใช่ เพราะยิ่งเป็นช่างภาพในระดับที่เป็น professional เนี่ยนะครับก็ต้องฝึกใช้ได้ทั้งสองระบบแบบอย่างคล่องแคล่วนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ที่ผมได้ยินคำศัพท์มาอยู่คำหนึ่งครับอาจารย์ เขาชื่อว่า range finder ครับ อันนี้นี่คืออะไรครับอาจารย์
กล้อง Range Finder เนี่ยนะครับเป็นระบบการช่วยโฟกัสอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คือว่าที่ตัวกล้องเนี่ยนะครับจะมีช่องมองภาพสองช่อง
อืมอือฮึอือฮึ
จะมีช่องมองภาพมีช่องให้แสงเข้าเนี่ยสองช่องนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งกล้องตัวนี้ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าระบบ Range Finder เนี่ยจะมองเห็นชัดเจนเลยว่าจะมีอยู่สองช่องก็คือว่าภาพซ้ายและภาพขวาเนี่ยมันจะ เข้ามาซ้อนกันเป็นภาพเดียวถ้าเราโฟกัส ตรงตำแหน่งนั้นถูกต้องแล้วแต่ถ้าโฟกัสยังไม่ถูกต้องตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยภาพก็ยังแยกกันอยู่
อืมอือฮึ อ๋อ อันนี้
นี่ก็เรียกว่า range finder
อันนี้จะอยู่ในระบบของ manual ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นกล้อง manual ก็กล้อง range finder ที่ได้รับความนิยมมากก็คือของที่ได้เคยชื่อได้ยินกันคือกล้องไลกา
อ๋อครับ
ไลการุ่น M นะครับรุ่นเป็นกล้องที่เป็นใช้การโฟกัสแบบ
ครับ
range finder เข้าช่วยเลย
เออ แล้วถ้าเทียบกันในระหว่าง
นะครับ
สามสี่ ระบบที่อาจารย์บอกมาเนี่ย
ครับ
สามสี่ แบบเนี่ยอันไหนที่ช่วยในการโฟกัสได้ดีที่สุด
คืออย่างนี้ครับอย่างเช่นว่ากล้อง range finder เนี่ยจะมีขนาดเล็ก compact เล็กๆนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะนิยมใช้บรรจุในกล้องที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นกล้อง
ครับ อะฮะ อืม
Leica M เนี่ยจะเป็นกล้องที่มีขนาดเล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็ มีตัวเลนส์เนี่ยนะครับซึ่งไม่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 มีความสัมพันธ์ระหว่างเลนส์กับตัวกล้อง
อือฮึ
นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นกล้องเนี้ยแล้วถ้าเรามองผ่านช่องมองภาพอันนี้เนี่ยเลนส์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
อ๋อ ครับผม
กล้องเลยนะฮะอันนี้อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีขนาดเล็กเนี่ยก็จะนิยมใช้
ครับ
range finder
ครับ
range finder ส่วนถ้าระบบช่วยโฟกัสอย่างเช่นที่เป็นกระจกฝ้าเป็นไมโครปริซึมเนี่ยจะเป็นกล้องอีกตระกูลหนึ่งที่ก็เรียกว่ากล้อง single lens reflex
อือฮึ
เพราะนั้นมันจะแยกกันชัดเจน
เป็น เอส แอล อาร์
อ่าเป็น เอสแอลอาร์เนี่ยครับชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยนะครับ ครับผม เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักกันนะครับ ไปพบเรื่องราวดีๆจากอาจารย์สงคราม โพธิ์วิไลกันก่อนครับ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์อภิวัฒน์กันต่อนะครับ
อาจารย์คะ ประสบปัญหาในการถ่ายภาพอีกแล้วค่ะ ถ่ายภาพออกมาแล้ว ภาพออกมาเป็นขาวขาวฟ้าฟ้าๆเหมือนถ่ายย้อนแสงนะคะอาจารย์ หรือว่าเปิดช่องรับแสงมากเกินไป แต่ดูในมาตรวัดแสงก็พอดีนะคะ หรือว่าหนูจะถ่ายภาพไม่เป็นล่ะคะ
มีหลายคำถามของนักถ่ายภาพนะครับว่า เอ๊ะเวลาถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย มันเป็นฝ้าๆนี่เพราะอะไร ถ้าเราจะคิดดูตามหลักง่ายๆนะครับการถ่ายภาพเนี่ยมันเกิดจากเลนส์แน่นอนครับ เกิดจากเลนส์ เป็นส่วนใหญ่เลย คำถามบางคำถามบอกว่าเอ๊ะวัดแสงก็พอดีแล้วทำไมภาพมันขาวไปดำไป สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าท่านวัดแสงได้พอดีก็จริงครับแต่ว่าเลนส์ที่ท่านใช้อยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะมีปัญหา ข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องเลนส์มีปัญหาเช่นกรณีที่เลนส์ขึ้นรา กรณีที่เลนส์นั้นมี มันๆไปแตะที่หน้าฟิลเตอร์ก็ได้นะครับกรณีที่พบเห็นได้มากที่สุดก็คือกรณีที่ถ่ายย้อนแสงนะครับบางทีไม่ได้ย้อนแสงมากหรอกครับ ย้อนแสงมาโดยที่แสงลอดจากใบไม้ก็เป็นนะครับแล้วยิ่งเมื่อลอดใบไม้มาแล้วมากระทบกับฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์โดยแท้แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นฟิลเตอร์ป้องกันเลนส์ไม่ว่าฟิลเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีราคาที่ต่างกันครับฟิลเตอร์บางชนิดราคาถูกเมื่อแสงตกกระทบนิดเดียวมันก็เกิดการ reflection เข้าไปก็ทำให้เกิดฝ้าขึ้นภายในภาพได้ถึงแม้ว่าท่านจะวัดแสงพอดีนะครับเพราะนั้นการที่เราจะถ่ายภาพไม่ให้เกิดฝ้าขาวหรือแสง flare หรือบางบางวิชาใช้คำว่า glare ก็ได้เข้าไปในเลนส์เนี่ยครับอย่าถ่ายย้อนแสงนะครับเช่นเราถ่ายภาพบุคคลสักคนหนึ่งยืนอยู่กลางแสงแดดแล้วดวงอาทิตย์ส่องมาด้านซ้ายหรือด้านขวาเป็นแนวมุมตั้งฉากกับเลนส์ก็ดีเนี่ยบางทีแสงอาจจะพุ่งเข้ามาได้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าบางครั้งท่านตั้งขาตั้ง ตั้งกล้องไว้บนขาตั้งแล้วแสงส่องมาด้านหลังของช่างภาพก็คือส่องเข้าด้านหลังกล้องบางทีท่านแค่เอา ศีรษะของท่านที่กำลังดูช่องมองอยู่อย่างนี้แล้วหลบมาแค่นี้นะครับแล้วกดชัตเตอร์แสงก็เข้าด้านหลังของช่องมองได้ด้วยก็ทำให้เกิดการ flare ขึ้นได้หรือเป็นแสงขาวโพลนขึ้นมาก็ได้
กลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องการโฟกัสกันต่อนะครับ เราได้ทราบในเรื่องของการโฟกัสของกล้องระบบ manual กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดคุยกันถึงกล้องระบบ auto focus กันบ้างครับอาจารย์ครับ ทีนี้ เล่าถึงความเป็นมาของระบบ auto focus สักนิดหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
ครับได้ครับก็
ครับผม
ระบบ auto focus เนี่ยนะครับมีขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อ ความสะดวกของนักถ่ายรูปนั่นเอง
อืม
นะครับในกล้องยุคแรกๆเนี่ยที่ต้องใช้การโฟกัสด้วยมือเนี่ยในบางสถานการณ์หรือบางกรณีแล้วเนี่ยมันก็ออกจะลำบากอยู่เช่นเช่นถ่ายรูปกีฬาหรือถ่ายรูปข่าวเงี้ยนะครับต้องคอยหมุนโฟกัสตามวัตถุที่จะถ่ายอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้พลาดได้หรือไม่ก็ล้าได้นะครับก็เลยมีความพยายามที่จะช่วยนักถ่ายรูปในการที่บอกจะทำยังไงให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในกล้องเนี่ยช่วยโฟกัสให้เราได้ไหมนะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่าชัดเจนจริงๆนะครับอย่างเช่นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยซึ่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ก้าวหน้ามามากแล้วเนี่ยนะครับสำหรับกล้อง
ครับ เออครับผม อือฮึ ก็คือ ครับ
auto focus หรือเลนส์ auto focus ทั้งหลายเนี่ยก็ยังมีอุตส่าห์มีปุ่มยกเลิก
อืมครับ
นี่ครับอย่างเช่นว่าปุ่มปุ่มนี้เนี่ยนะครับคือปุ่มปุ่ม manual ปุ่มนี้คือ auto
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามาเลื่อนมาทาง auto ก็แสดงว่าเรากำลังเลือกเป็นให้เลนส์ตัวนี้ถ้าเป็น auto focus
ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเราเลื่อนมาเป็น manual เนี่ยนะครับก็จะทำให้เลนส์ตัวนี้เนี่ยกลายเป็นเลนส์ manual
เพื่อเปิดโอกาส
เพื่อเปิดโอกาสให้นักถ่ายรูปเนี่ยโฟช่างภาพเนี่ยโฟกัสเอง
ให้ช่างภาพ ครับผม
ก็จะเห็นได้ว่าระบบ manual focus นี่ก็ยังมีชีวิตยืนยาวอยู่มาจนบัดนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบแล้วว่าระบบ
อา
auto focus เนี่ยบางทีแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์
ครับ
ซะทีเดียว
ครับผม
นะครับยังไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวนะครับ
คือโดยส่วนใหญ่คือระบบ Auto Focus เนี่ยเขาคือถ้าเรากดชัตเตอร์
ครับ
ใช่ไหมครับ มันจะทำงานให้เรา
ครับส่วนชัตเตอร์ทำงานให้เราที่บอกว่าไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวไม่เชื่อลองดูสไลด์ที่ปรากฏอยู่ก็จะเห็นได้ว่าอ่ะอันนี้อันนี้เป็นข้อยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นคนถ่าย
อา ได้ครับ
เพราะตัวผมเองอยู่ในรูปเดี๋ยวจะหาว่าผมโฟกัสไม่ชัดนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยเวลาเรายกกล้อง
อ๋อครับ
auto focus ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยขึ้นมาถ่ายภาพเนี่ยทีนี้จะมีปัญหาว่าแล้วมันโฟกัสไปที่ไหนล่ะ
ครับ อา
อ่าใช่ไหมครับอย่างเช่นรูปนี้เนี่ยจะเห็นว่าเนื่องจากว่ากล้องนี้เล็งไปที่ตัวดอกไม้ก็เลยโฟกัสไปที่ดอกไม้ซึ่งอยู่ข้างหลังของผม
ใช่ ครับ
ทำให้ตัวผมไม่ชัดทีนี้เนี่ยจะไปบอกว่าเพราะโฟกัสไม่ชัดก็ไม่ได้นะดอกไม้นี่ก็ชัดมากแล้วนะ
ครับ แล้วถ้าโดยปกติถ้าคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านการถ่ายภาพเนี่ย เขาจะรู้ได้ไงครับว่าตอนนี้โฟกัสแล้ว
ก็ในในระบบ auto focus เนี่ยนะครับจะต้องเราจะต้องมีการเปิดใช้งาน
ครับผม ครับ
เปิดใช้งานระบบ auto focus โดยมากแล้วเนี่ยที่นิยมทำมาในกล้องเนี่ยก็คือการกดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่าเมื่อเราถ้าเราใช้ถ้าเราใช้ระบบ auto focus อยู่นะครับเมื่อกดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยกล้องเนี่ยเลนส์เนี่ยนะกล้องกับเลนส์เนี่ยก็จะเริ่มหาโฟกัส
อือฮึ
จะสังเกตเห็นได้ว่าเลนส์เนี่ยจะเริ่มมีการหมุนเล็กน้อยแล้วก็เราสามารถมองภาพในช่องมองภาพได้ว่าตอนนี้เนี่ยภาพนั้นเนี่ยชัดตรงจุดที่เราต้องการแล้วหรือยังครับแต่บางทีเนี่ยนักถ่ายรูปเนี่ยในถ้าอารมณ์เร่งๆหรือรีบจะทำเนี่ยอาจจะไม่ไม่ทันสังเกตตรงนั้นพอเรากดปุ่มลงไปครึ่งหนึ่งแล้วกล้องมันโฟกัสให้แล้วก็
ต้องการแล้วหรืออา
run ชัตเตอร์เลยเนี่ยบางทีแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นคือมันโฟกัสไปที่จุดที่เราไม่ได้คิดจะให้มันโฟกัส
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นระบบโฟกัสก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง
แสดงว่าลักษณะของการโฟกัสอัตโนมัตินี่ก็มีแยกออกไปของมันด้วย
ครับใช่มีแยกหลายแบบนะครับ
ใช่ไหมครับ ครับผมเป็น
ครับก็แยกออกมาอย่างเช่นว่าระบบโฟกัสที่เป็นระบบ Active ระบบโฟกัสแบบ
อือฮึ
Active เนี่ยให้จินตนาการเหมือนเรดาร์นะครับตัวกล้องเนี่ยระบบที่ตัวกล้องเองเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างออกไปเพื่อวัดระยะเลยว่าวัตถุที่ต้องการจะใช้เนี่ยจะต้องการถ่ายภาพเนี่ยอยู่ห่างเท่าไหร่
ครับ อือฮึ
นะครับเป็นระบบที่เรียกว่า Active System
ครับ
นะครับสัญญาณที่ออกไปเนี่ยนะครับที่เลือกใช้กันมีอยู่สองอย่างก็คือมีสัญญาณอุลตราซาวด์
ครับ
นะครับกับสัญญาณอินฟราเรดแต่ว่าระบบ
อือฮึ
Active เนี่ยไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปแล้วเพราะว่าการทำงานมันช้า
ครับ ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ ใหม่ๆของกล้องเนี่ยจะเป็นระบบ passive system
อือฮึ
คือการโฟกัสเนี่ยจะกระทำที่ภายในตัวกล้องอย่างเดียวเลย จะไม่มีการส่งสัญญาณอะไรออกไปนะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการโฟกัสอัตโนมัติ
ใช่ครับ แล้วก็เนื่องจากกล้องสมัยนี้เนี่ยใช้ระบบ
นะ
passive
ครับ
passive system นะครับ เพราะฉะนั้น passive system เนี่ยก็ยังแบ่งออกมาเป็น สอง อย่างอีก
อาเป็นอะไรบ้างครับอาจารย์
นะครับ ก็ passive system แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า contrast detection
อือฮึ
นะครับ กล้องเนี่ยจะทำการ detect ว่าภาพนี้เนี่ยมี contrast นะครับในภาพเนี่ยนะครับสูงสุดหรือยัง
อือฮึ
จินตนาการดูเหมือนกับว่าเราถ่ายภาพเส้นสีดำ
ครับ
ถ้าเราโฟกัสไม่ชัดเนี่ยเส้นมันก็เบลอคำว่าเส้นเบลอนี่ก็แสดงว่าดำกับขาวมันปนกันใช่ไหมเพราะนั้นมันก็แสดงว่า
อือฮึ ครับ
contrast มันจะต่ำ
อือฮึครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราโฟกัสชัดเนี่ยเส้นก็ดำสนิทและขาวก็ขาวสนิทเนี่ย contrast จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า contrast detection เป็นระบบการโฟกัสที่ก้าวหน้าขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าระบบนี้เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าเนื่องจากว่าใช้ความสว่างของภาพเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับขาวดำเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
contrast detection เนี่ยจะไม่สามารถใช้ในที่แสงน้อยได้
อืม
นะครับแสงที่สลัวสลัวไม่ได้ก็เลยเกิดเป็นอีกระบบหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบ
ครับ ครับ
phase detection
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นกล้องดิจิตอลสมัยนี้เนี่ยอาจจะมี contrast detection หรือ phase detection phase detection เนี่ยจะดีกว่า contrast ตรงที่ว่าคราวนี้ใช้ภาพเลย
อืม
เอาภาพที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมาวิเคราะห์กันเลยว่าภาพนี้เนี่ยคมชัดจริงหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพระบบ phase detection เนี่ยก็จึงสามารถแม้กระทั่งโฟกัสในที่สลัวสลัวหรือที่มืดได้ถ้ามี
ครับ
focus assist light อย่างเช่นกล้องดิจิตอลปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีปุ่ม
อือฮึ
focus assist จะมีมีหลอดไฟเล็กๆ ตรงนี้ท่านหลายท่านอาจจะสังเกตเห็นว่าหลอดไฟพวกนี้เนี่ยจะสว่างขึ้นมาในที่สลัวสลัว
อืม
นั่นแหละเป็นตัวช่วยให้ส่งแสงออกไปเพื่อให้ตัวตัว auto focus เนี่ยสามารถจะหาโฟกัสได้
ครับผม ครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็คือสรุปก็คือว่ากล้องสมัยใหม่ในปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นระบบ
ครับ
Face Detection ซะส่วนใหญ่
มีทั้ง contrast detection แล้วก็ phase detection contrast detection ก็ดีนะครับไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรดีกล้องกล้องรุ่นโปรก็จะมี
ก็ดี
contrast detection อยู่
อ่า ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเลือกใช้ล่ะอาจารย์จะเลือก
นะครับ อ๋อเลือกใช่เหรอครับอ่าก็
แตกต่างจะเลือกยังไง จะเลือกยังไง
<laughs> ดีทั้งคู่แหละครับแต่ว่ามันมันขึ้นกับสเปคของกล้องไปดูได้ว่าเขาใช้อะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็น
ดีทั้งคู่ใช่ไหม
phase detection เนี่ยอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อย
อ๋อ
ระบบโฟกัสอาจจะเร็วได้เร็วกว่าแล้วก็ไม่ต้องพึ่งแสงภายนอก
ครับ
นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับระบบของกล้องสมัยใหม่เนี่ยนะครับกล้องดิจิตอลสมัยใหม่เนี่ยมักจะมีระบบในของการโหมดการตั้งโหมดของโฟกัสหลายรูปแบบมากอาจารย์เดี๋ยวนี้ยิ่งทันสมัยมาก
ครับ ครับ
แบบจับหน้าจับรอยยิ้มจับอะไรท่าทางทั้งหลายแหล่ให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่ ได้ครับครับก็อย่างเช่นว่ารูปรูปต่อไปเนี่ยอันนี้ก็โฟกัสชัดดีแล้วนะทีนี้เนี่ยรูปนี้เนี่ยจะโฟกัสชัดดีแล้วเนี่ยนะครับได้อย่างไรเนี่ยก็สำหรับก็เป็นปัญหาของผู้ผลิตกล้อง
อ่าครับผม ครับ อือฮึ
อ่าปัญหาของผู้ผลิตกล้องว่าเมื่อนักถ่ายรูปเนี่ยเอากล้องของเขาเนี่ยไปใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะ detect ว่าภาพคมชัดอย่างไรตรงไหนเนี่ยอันนี้เกิดจากการสำรวจตลาดเลยนะครับว่าคนเราเนี่ยโดยมากแล้วนิยมถ่ายภาพ
ครับ
บุคคล
ภาพตัวเองอะนะ
ภาพตัวเองนั่นแหละหรือหรือภาพแฟนหรือคนในครอบครัวหรือคนรู้จักเนี่ยแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมาก
คนในครอบครัว ครับผม ครับ
ว่าภาพคนเนี่ยต้องออกมาชัดซะก่อน ก็เลยเกิดเป็นระบบในปัจจุบันนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
ระบบระบบโฟกัสเนี่ยที่ว่าจะสามารถ detect เนี่ยนะครับใบหน้าของบุคคลได้เลยนะครับ การเหตุที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นเพราะว่าในกล้องปัจจุบันนี้เนี่ย มีความสามารถในการคำนวณและประมวลผลเนี่ยสูงมากทำให้สามารถจะวิเคราะห์ภาพได้ทันทีว่า
ครับ
พิกเซลในภาพเนี่ยกลุ่มไหนที่ควรจะเป็นลักษณะของใบหน้าคน แล้วก็เราก็จะ
อืม
มุ่งการโฟกัสไปที่จุดนั้น อันนี้เขาเรียกว่าเป็น face detection
ครับ
นะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่ากล้องเนี่ยมีการประมวลผลที่เร็วมากขึ้นนะในอดีตทำไม่ได้นะ
อืม ครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็น สมการทางคณิตศาสตร์เลยที่ว่าหน้าคนเราควรจะอยู่ตรงไหนนะครับพิกเซลไหนเป็นหน้าคนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อันนี้คือกล้องเขาคำนวณมาให้เราไม่ต้องคำนวณเอง
กล้องจะคำนวณมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมา อย่างเช่นฟังก์ชัน
ครับ
face detection นะครับ ทีนี้ก็ หลังจาก face detection เนี่ยเริ่มใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ สำรวจอีกรอบหนึ่งว่า เอ๊ะ การที่บันทึกหน้าคนแล้วเนี่ยคนเราควรจะเวลาถ่ายรูปเนี่ยเออเราควรจะได้อะไรออกมาอีก ก็ผลตอบรับก็บอกว่าต้องเป็นหน้าคนยิ้ม
อืม
เวลาถ่ายรูปหน้าเนี่ยเรามักจะบอกยิ้มหน่อยแล้วค่อยถ่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางบริษัทกล้องก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยเนื่องจากตอนนี้
อาใช่
detect หน้าได้แล้ว ก็ detect ซะว่าหน้านี้กำลังยิ้มหรือเปล่า ก็เลยเกิดเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมา อย่างเช่นในสมัยนี้ที่เราเรียกว่า smile เอ่อ detection smile filter อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อะฮะ
smile shutter อะไรเงี้ยนะครับก็คือว่า จะถ่ายรูปได้ก็ต่อเมื่อจะลั่นชัตเตอร์ได้ก็ต่อเมื่อหน้ายิ้ม
อืม
หน้าหน้ายิ้มนะครับ
ทีนี้ผมเห็นกล้องรุ่นใหม่ ๆ สมัยนี้มีแบบว่า Auto Focus แบบเป็น สิบ หน้าเลยอาจารย์
ครับ
อันนี้คือเป็น Face Detection เหมือนกัน
ก็เป็น face detection คือเริ่มแรกเนี่ยอาจจะ face ได้แค่หนึ่งหรือสอง face นะครับ
ครับ
เพราะว่าการความเร็วยังไม่พอ แต่ปัจจุบันนี้กล้องความเร็วการทำงานสูงขึ้นมากๆเงี้ยอย่างเช่นว่า face detect ได้ สิบสอง face ในหนึ่งจอพร้อมกันเลยทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าก็คือมันเป็นการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วนอกเหนือจากนี้อีก detect หน้าได้แล้ว detect ยิ้มได้แล้ว
ครับ
ปัญหาอีกอันหนึ่งที่ นักถ่ายรูปหลายคนมักจะเจอกันคือเวลาถ่ายรูปแล้วเนี่ยผู้ถูกถ่ายกระพริบตา
อืม
เคยเห็นไหมฮะกระพริบตาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยนี้ก็จะมี
ครับเคยเห็นครับ
blink detection อีก blink shutter
<chuckles> โอ้
คือลั่นชัตเตอร์ลงไปเนี่ยลงตัวหลังที่ลั่นชัตเตอร์เนี่ยถ้าเกิดผู้ถูกถ่ายเนี่ยกระพริบตาพอดีเนี่ย <laughs> ชัตเตอร์จะค้างไม่ยอมไม่ยอมให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์
อ๋อ ครับผม
นะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการโฟกัสนะครับ
การโฟกัสครับ
ครับผม ก็คุณผู้ชมคงจะได้รับเคล็ดลับและความรู้ไปนะครับในวันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ อาจารย์อภิวัฒน์ นุตเวชมากๆเลยนะครับ ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิค และก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ดีๆนะครับของวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุกๆท่านนะครับ ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อเราถ่ายภาพได้ดีแล้วนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยครับ เพราะว่าทางรายการเซียนกล้องก็มีกิจกรรมดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกเช่นกันนะครับสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็มีชื่อว่าแฟนเซียนกล้องคลับครับกิจกรรมนี้นะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ ส่งภาพผลงานภาพถ่ายคุณผู้ชมนะครับเข้ามาประกวดกันครับ ซึ่งเรามีของรางวัลมอบให้คุณผู้ชมประจำทุกครั้งที่เราออกอากาศเลยนะครับสำหรับกติกาก็ง่ายมากๆเลยครับ คุณผู้ชมเพียงแค่เขียนจดหมายเข้ามาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะครับจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับ แล้วก็ขอให้ส่งรูปถ่ายส่วนตัวเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นหน้าค่าตากันทีมงานก็อยากเห็นหน้าของคุณผู้ชมนะครับ ว่าเจ้าของผลงานสวยๆแบบนี้คือมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ และที่สำคัญพลาดไม่ได้ก็คือผลงานที่คุณผู้ชมอยากจะร่วมประกวดกับเราครับ เป็นภาพถ่ายแนวไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นภาพที่สร้างสรรค์นะครับ อย่าเป็นภาพที่ผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมายก็พอนะครับ ส่งเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ไฟล์นามสกุลอะไรก็ได้นะครับ หรือจะส่งเป็นภาพถ่ายที่คุณผู้ชมได้อัดมาสำเร็จแล้ว เราก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ เพราะเรามีของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เป็นหนังสือความรู้ที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพมากมายแบบนี้แหละครับ ให้กับคุณผู้ชมนะครับ และนอกจากนั้นครับ เรามีรางวัลใหญ่มอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ ที่มีภาพผลงานถูกใจคณะกรรมการของเรานะครับ ก็คือเทปบันทึกนะครับรายการเซียนกล้องของเราเนี่ยนะครับเราจะมอบให้คุณผู้ชมทุกตอนเลยนะครับแหมน่าสนใจมากแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมถ่ายภาพเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับสำหรับที่อยู่ที่ให้ส่งเข้ามานะครับก็คือรายการเซียนกล้องนะครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่พลาดการชมรายการไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับอยากชมรายการย้อนหลังนะครับหรืออยากได้ข้อมูลจากทางรายการเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการเซียนกล้องแล้วล่ะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ